เฮ้ย สวัสดีค่ะท่าน วันนี้ หนูก็เดินทางกลับมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะพี่ๆเนาะซึ่งหนูเนี่ย ยัง อยู่ในป่าอยู่นะคะก็คือจะแจ้งว่า ท่านพ่อแก่เนี่ย เขามีตะกรุดมาให้แล้วก็เป็นขี้ผึ้ง แล้วก็นำกันทำกันทำพิธีปลุกเสกเรียบร้อยแล้วซึ่งท่านได้มาแบ่งปันให้หนูนะคะ อ่าเป็นตะกรุดป้องกันตัวแคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายต่างๆให้หนูพกติดตัวไว้แล้วก็ขี้ผึ้งเนี่ยจะเป็นการพูดกันเจรจา ขี้ผึ้งของแท้นะคะ คือ ท่านเอามาให้หนู เหมือนท่านรู้ว่าหนูเนี่ย ค้าขายอยู่ก็คือขอให้ขาขายขายดิบขายดีแล้วก็ มีคาถานะคะเมื่อกี้ท่านก็ได้ท่องคาถาแล้วก็ให้หนูท่องตามแล้วก็ ท่านเนี่ย นำขี้ผึ้งเนี่ยมาแปะตรงหน้าผากหนู แล้วก็จริงๆเนี่ยท่านบอกว่าตรงปากก็ได้นะคะเนี่ยทาเหมือนเป็นลิปสติกอะแต่ว่าท่าน ท่านไม่ทำเพราะว่าหนูเป็นผู้หญิง นะคะ แล้วก็ ท่านก็เลยแต้มหน้าผากหนูมาซึ่ง หนูเนี่ย ท่านให้หนูเนี่ยกลับไปแต้มเองเวลาค้าขายหรือว่าเจรจาอะไรก็แล้วแต่ให้เอาขี้ผึ้งเนี่ยทาทาปากนะแล้วก็เหมือนลิปทาเป็นลิปสติกแล้วก็มีคาถามาให้นะคะเดี๋ยวเรา รีบเดินทางกันดีกว่าก็ ท่านบอกว่าถ้ามีใครอยากได้หรือว่า เอ่ออยากนำไปบูชา ในการ ไม่ว่าจะเป็นขี้ผึ้งหรือว่าตะกรุดบอกบอกให้หนูเนี่ยบอกบอกท่านได้มาบอกท่านแล้วก็ท่านจะเตรียมไว้ให้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย หนูเนี่ยได้มา ก็คือนำไปเดี๋ยวหนูจะนำไป ฝากพี่แฝดนะคะให้พี่แฝดป้องกันตัวเวลาเข้าป่านะพี่แฝดใหญ่นะโอเคเดี๋ยวเราเดินรีบเดินกลับกันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ฝน เริ่มมาละ ให้ดูภาพบรรยากาศครึ้มมาก แล้ววันนี้เนี่ย หนูก็ อยากเจอท่านชีปะขาวด้วยนะพี่ๆ คือหนูมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะนี่เนี่ยหนูพก ก็คือ พกมา ของมาถวายสองถุงนะคะ ซึ่งถุงแรกเป็นของพ่อแก่ถุงที่สองเป็นของท่านชีปะขาว ก็คือเหมือนกัน นะคะ ก็คือท่านชีปะขาวเนี่ยมีพี่ๆได้เลขไปไปเอ่อได้เลขของท่านชีปะขาวหลายท่านเลยนะทักมาแต่หนูไม่ได้โพสต์ลงนะคะ ซึ่ง ส่วนใหญ่ เลขของท่านชีปะขาวเนี่ยพี่ๆบอกเลยว่าจะไปออกเพื่อนบ้านมากกว่า จะไปออกหวยลาวมากกว่านะ วันนั้นที่หนูลงไปห้าเก้าเจ็ดนะคะพี่ๆนะ มีคุณแม่ท่านหนึ่งทักมาบอกว่าได้สามตัวตรงเลยของเพื่อนบ้านนะคะ ดีใจมากทักมาหนูก็โอ้แสดงความดีใจด้วยนะคะ ที่แม่ๆทุกทุกท่านนะ ได้ไปบูชาเม็ดประคำของเอ่อเม็ดประคำของ ท่านชีปะขาวไปนะ ซึ่งแม่ก็แม่ๆที่ได้ของท่านชีปะขาวเนี่ยก็ได้ เอ่อโอนเงินมานะคะ บอกว่า นำของ มาถวาย เอ่อท่านชีปะขาวให้หน่อย ฝากมาทำบุญ ซึ่งหนูก็เป็นตัวแทนให้แม่ๆพี่ๆที่ ได้เลขไปจากท่านแล้วก็โอนเงินมาให้มาทำบุญให้ ฝากมาทำบุญให้ท่านชีปะขาวนะคะ หนูก็เป็นตัวแทนให้แม่ๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ต้องยินดีกับพี่ๆเหมือนกันนะคะ ก็คือสามตัวตรงเลยนะ ไปออกเพื่อนบ้านนะคะ ของไทยเนี่ยไม่ออกส่วนใหญ่ของท่านชีปะขาวเนี่ยจะไปออกเพื่อนบ้านมากกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวเรา ก็ภาวนาให้ให้เจอท่านแล้วกัน ก็คือนำของมาถวายท่านอยู่แล้ว ก็ขอให้เจอท่านนะคะ เป็นปัจจัยเล็กๆน้อยๆจากพี่ๆ เอฟ ซี ที่ถูกเลขของท่านชีปะขาว แล้วก็โอนตังมาทำบุญถวายร่วมกันนะคะ โอเค ไป เดี๋ยวเรารีบเดินทาง กลับกัน ถ้าเจอท่านก็โชคดี ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะคะ ไป อืม อืมน้ำแรงมาก อู้ น้ำแรงมาก ไปดูน้ำกันก่อน อืมน้ำบอกเลยว่าขี้ผึ้งที่ ท่านพ่อพ่อแก่ได้แต้มหน้าผากเมื่อกี้เนี่ย บอกเลยว่าหอมมากกลิ่นหอมมากพี่ๆ กลิ่นหอมนะบอกเลย วู้ สวยมาก อืม เดินยังไงเนี่ย อุ๊ยอยากเดินไปดูน้ำมากแต่ว่ากลัวนะ กลัวน้ำป่า ว้าย อู้ อู้สวยมาก เอ้าคุ้นๆพี่พี่ เหมือนเหมือนจะเป็นทางมาห้างพี่แฝดหรือเปล่าเนี่ย อู้ เฮ้ยห้างพี่แฝดนี่ กลัวน้ำป่านะ เดี๋ยวเรากลับไปดีกว่า ไปทางนู้นกัน เพราะว่าห้างพี่แฝดเนี่ยเป็น ใกล้น้ำเลยอ่ะเราไม่กล้าไป กลัวน้ำป่า อืม ไปทางไหนดีนะ รู้สึกว่าทางมันจะตันแล้วนะ ก่อนหน้านี้เรามาเนี่ย เนี่ยยังเดินได้ปกติ อืม ทางตันไปหมดแล้ว อืม เอ้ย ต้องเดินแบบระมัดระวังสุดๆ เดินยากเดินเย็น อืม ไม่รู้ว่าตอนนี้คือ เดินยิ่งเดินยิ่งไม่รู้ว่าจะโผล่ไปทางไหน หรือว่าจะไป โผล่ไปจุดไหนนะ เราก็พยายามเดินหาทางออกอยู่ นี่เราก็เดินหลบมาข้างลำธารแล้วนะ ซึ่งเมื่อกี้ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครนะพี่ๆนะ เออ ตอนนี้เดินมาที่กระต๊อบของน้องวัดนะคะ ก็มาหลบอยู่ที่นี่ก่อน น้ำเยอะ เยอะมากๆ สวยมากๆ ตรงนี้คือน้ำแบบว่าใสสะอาดเลยนะ ก่อนหน้านี้เนี่ย จะมีความแบบมีขยะ ใบไม้เยอะนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ ตั้งกล้องตรงนี้กัน รู้สึกไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นควันหรือว่ากลิ่นหมอกนะ ดูดิ ให้ดู น่าจะเป็นหมอกมากกว่า แต่ว่ากลิ่นออกเหมือนไอ้กลิ่นแบบควันไฟหน่อยๆนะคะ แต่คือน้ำเขาเย็นมาก เย็นเหมือนเป็นน้ำที่แช่เย็นในตู้เย็นเลยนะพี่ๆนะ หรือว่าเรานั่งสมาธิตรงนี้ดีเผื่อท่านชีปะขาว ปรากฏตัวให้ท่านเห็น เพราะว่าปกติเมื่อไหร่ที่หนู นั่งสมาธิหรือว่าอะไรเนี่ยท่านเนี่ย จะรับรู้ได้ว่าหนูเนี่ยมาหาท่าน แล้วท่านก็จะมาปรากฏตัวให้หนูเห็นนะ เดี๋ยวเรานั่งสมาธิตรงนี้ดีกว่าพี่ๆ นั่งสมาธิกันพี่ๆ เผื่อท่านมาปรากฏตัวให้เราเห็นนะ โอเค เฮ้ย
เออ
สวัสดีค่ะท่าน คิดว่าหนูจะไม่ได้เจอท่านแล้ว
ครับ
เสียงอะไรคะท่าน
ตายก่อน
กลางป่าใช่ไหมคะ
เออ เก่งของเขาเนาะ
ค่ะท่าน
เดี๋ยวอีกแล้วนะ ระวังด้วย
รอค่ะท่าน
มือป่ะ ตก
เป็นประคำท่าน
เล็กเล็ก
อ๋อ
ใช่ เขาเราพยายาม
ค่ะ
เขาก็ เชื่อว่า ตอน ของที่สาม ตอนที่เป็น
ค่ะท่าน
พวกงอบอก
ของมาให้ท่านค่ะ เป็นของที่พี่
เนี่ย
เอฟ ซี เขาถูกเลขของท่าน วันที่ท่านให้เลขไปค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ได้นำของมาถวายท่านเป็นเป็นตัวแทนมาถวายให้ท่านค่ะท่าน
อ๋อ ไหน
ที่ขอฝากทำบุญนะคะท่าน
มา
ขอบคุณค่ะขอบคุณท่านมากเลยนะคะ
มาพูด
ค่ะท่าน
นะ
อันนี้เป็นของที่ที่ เอฟ ซี ได้ให้ทางท่านไปแล้วก็ได้นำมาถวายให้ท่าน
โอ้โห
ใช่ค่ะท่าน เป็นของเพื่อนบ้านค่ะ
อ๋อ ไป
ค่ะขอบคุณท่านนะคะหนูขอตัวไปก่อนนะคะท่าน
ระวังระวัง เออระวังระวังตัวนะจ๊ะ
รีบไปดีกว่าพี่ ไป นี่ท่านให้มาอีกแล้วนะคะเป็นเม็ดประคำของท่านนะคะ ซึ่ง ท่านให้มารอบนี้ก็ เนี่ยเยอะอยู่พอสมควรเดี๋ยวให้ดูนะคะท่าน นี่พี่ท่านให้มา เห็นไหม หลายเม็ดเลยนะคะเม็ดประคำนะคะ อืม ใครที่สนใจนะคะ ท่านบอกว่าแบ่งกันบูชานะคะ นี่ หนูก็ได้นำสิ่งของมาถวายให้ท่านละสำหรับพี่ๆที่ถูกเลขของท่านนะคะ เดี๋ยวหนูขอตัว กลับก่อนดีกว่านะคะพี่ ตอนนี้ท่านได้ หายตัวไปแล้ว ท่านน่าจะกลับไปแล้วนะคะพี่ๆโอเคเดี๋ยวหนูขอตัว ลาไปก่อนไป